สวัสดีค่ะสำหรับวิดีโอนี้เรามาทำใบไม้ apple กันนะคะ เราก็เอา apple มาลูกหนึ่งนะคะ apple สีอะไรก็ได้ ผ่า สี่ ผ่าสองครั้งนะคะผ่าแบบนี้เลยนะคะ ทีนี้เมื่อเราได้แบบนี้มาแล้วนะคะเราเลือกขึ้นมา อันหนึ่ง นะคะ apple นี้ถ้าเรา เสร็จเราก็ปาดแบบนี้เลยนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ผ่าผาดเอาเมล็ดออก เสร็จเราก็จะทำ ทำรูปใบไม้กันนะคะ อ่าก็จะได้มาแบบนี้นะคะข้างบนจะเป็นแบบนี้ เสร็จเราก็วาดกิ่งไม้เลยค่ะกิ่งใบไม้ เราจับ จับมีดแบบ จับดินสอนะคะ จะง่ายในการ ในการวาดวาดภาพ ของการแกะสลักนะคะให้จับแบบดินสอนะคะจับดินสอ เสร็จแล้วก็วาง แล้วก็กรีดมานะคะ ข้างนี้ด้วยข้างนี้จะจับแบบนี้นะคะ แล้วก็เอานิ้วชี้ประกองไว้ตรงก้างก้างข้างๆนะคะ เสร็จก็ปาดแบบนี้เลยค่ะ ก็จะได้เป็นรูปแบบนี้นะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นกิ่งของเขานะคะ ให้ปาดมาแบบนี้เลยค่ะให้นึกถึง ใบไม้นะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะทำไปเรื่อยๆนะคะจนกระทั่ง เสร็จเว้นระยะห่างให้สวยงามนะคะ ข้างนี้ก็ทำเหมือนกันค่ะ เวลาเราปาดให้ให้เฉียงๆหน่อยนะคะครั้งแรกตรงเนี้ย ให้ใบมีดตรงๆหน่อยนึง แล้วอีกอันนึงเราก็จะเฉียงจนกระทั่งถึง อ่าครั้งแรกที่เราปาดเอาไว้นะคะ ก็จะได้รูปใบไม้ใบไม้แบบนี้นะคะเสร็จเราก็จะมาทำข้างๆกันนะคะทั้งสองข้างเลย หยักใบไม้ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ทำ สับหว่างให้สวยงามนะคะ อีกข้างหนึ่งก็ทำเหมือนกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะใบไม้ของเรา